ดิฉันนางสาวณัฐนนท์ ชูทิพย์นะคะ รหัสนักศึกษา 661102037222 ค่ะ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยนะคะ วันนี้ก็จะพาเด็กๆนะคะ มารู้จัก 3 จังหวะนะคะ จังหวะแรกนะคะจะเป็นจังหวะช้านะคะ จังหวะที่2นะคะคือจังหวะเร็วนะคะ จังหวะที่3นะคะเป็นจังหวะหยุดนะคะ เมื่อเด็กๆได้ยิน2ครั้งนะคะ คือจังหวะหยุดให้เด็กๆหยุดในท่านั้นทันทีนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น3จังหวะของเรานะคะที่เราเรียนกันนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูก็จะมาร้องเพลง2เพลงนะคะ เพลงแรกนะคะ ชื่อว่าเพลงรอค่ะ รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ อย่าให้เธอฉันไม่คอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มา โอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย อีกรอบนะคะ รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ อย่าให้เธอฉันไม่คอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มา โอ้เธอช้าอย่าช้าเร็วหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยนะคะ ก็จะเป็นเพลงชื่อว่าเร็วหน่อยหนานะคะ เร็วหน่อยนะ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 มาเร็วหน่อย เพื่อนเพื่อนก็กำลังคอย คุณครูก็กำลังคอยมาเร็วหน่อยเร็วไวเร็วไว ไวหน่อยนะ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 มาไวหน่อย เพื่อนเพื่อนก็กำลังคอย คุณครูก็กำลังคอยมาไวหน่อยไวไวไว เร็วหน่อยนะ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 มาเร็วหน่อย เพื่อนเพื่อนก็กำลังคอย คุณครูก็กำลังคอยมาเร็วหน่อยเร็วไวเร็วไว ไวหน่อยนะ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 มาไวหน่อย เพื่อนเพื่อนก็กำลังคอย คุณครูก็กำลังคอยมาเร็วหน่อยไวไวเร็วไว ขอบคุณค่ะ